เราคือทีมประเทศไทย ฝากให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานได้ดูแลช่วยเหลือ และสนับสนุนอย่างจริงจัง เพื่อให้กลุ่มเปราะบางสามารถเข้าถึงสิทธิตามโครงการช่วยเหลือต่างๆของรัฐบาล
จังหวัดอ่างทอง นำโดยพ่อเมือง นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนนโยบายภายใต้โครงการ บูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ที่ผ่านมาได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานระดับจังหวัดและระดับอำเภอ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นประธาน พร้อมทั้งประชุมสร้างความเข้าใจผ่านเวทีต่างๆ เช่น การประชุมคณะกรรมการการจัดสวัสดิการจังหวัด การประชุมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การประชุมหน่วยงานวันโฮม การประชุมผู้นำท้องที่ อพม อสม ปลัดอำเภอ เพื่อคัดกรองข้อมูลก่อนการลงพื้นที่ทำสมุดพกครอบครัว ซึ่งในจังหวัดอ่างทองมีครัวเรือนเปราะบางจำนวน 7,417 ครัวเรือน จากนั้นได้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจครัวเรือนเปราะบางเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาจำนวน 244 ครัวเรือน พบว่ามีจำนวน 133 ครัวเรือน อยู่ในสภาวะพึ่งพิงตลอดไป ช่วยเหลือเฉพาะหน้าเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค การพิจารณาช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวยากจน สร้างทักษะอาชีพ การปรับสภาพที่อยู่อาศัย วางแผนซ่อมบ้านโดยของงบจังหวัด และมอบเงินทุนประกอบอาชีพ
อพมอำเภอแสวงหานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านพัฒนาสังคมจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ได้มอบโครงการดีๆนะครับ ให้กับกลุ่มผู้ยากไร้หรือกลุ่มผู้เปราะบางครับในพื้นที่